เลขรถเพิ่น
รถผู้บ่าว
รถผู้บ่าว ผู้บ่าวเจ้า
รถผู้หมอนี่ รถหมอนี่ รถหมอนี่
ไม่แม่น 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 บ่ จ้า ไม่แม่น มันเป็นรถอันนี้แล้วค่ะ แต่รถเพิ่น
กูก็ได้มองหนังคักแท้ เหมาะ เหมาะ
ระวังขี้กระเดือนดุดก้นเด้อ ตาหวาน
เดี๋ยวก็ยันหลังก็แตกก็ยันมันหยุ่มก้นพุ่น
หลังนะใส่สิแตกเบาขึ้นอย่าง
บ่ เบามันดุกว่า ยาวไป 2 เมตรแล้ว
โย่ นี่เลยของเกิดมายาว
ป้านบักเพชรนี่ก็ยากน้ำแล้วนี่
อย่าน้ำท่วมบ่
บ่จะขุดไว้ ผัดจะมาหนังนี่ บ่ยันปืนยันนั้นนะก็เลย
เออ อย่ามันเปื้อนเราเลย
โอ้ย อย่ามาคิดปืน
เออ ไปได้ดูมันเหี่ยวมาเหี่ยวอยู่ มันยากน้ำ
เบบุญก็เป็นและเบบุญนะ เราเมื่อยเราเป็นเลยดิ ว่าเราไปขอเรา
โอ้ย บ่ติแล้ว เราก็หลายขวบแล้วเนาะ
70 80
โอ้ย แปดเท่าไหร่ก็ตุยา
70 80 ขวบ
แปดเลยแล้ว จักเลยเท่าไหร่
เออ แค่ละบาดนี้แล้ว สาธุสายมาพ่อปานนี้ โอ้ย พ่อเพ็ญเดชสิเกมมาแล้ว เฮ้ย กะว่าบัดนี้แล้ว แค่ละเดชแห่งกาทางมาดอกแห่งเพียง เนี่ยนั่นแล้ว หาละมาว่าแล้ว สาธุย่อมือขึ้นถึงผู้มีบอนจ่าเบิ่งดู โอ้ย แค่ละย่อมือขึ้นถึงผู้ว่าบอนแตง สาธุ ผู้หลวงอยู่เมืองฟ้า แค่ละมือนี่แล้ว ครูบาอยู่เมืองหมอก ครูพระแก้วเทียมกลางยาสุวายเบิ่งดู อัญญาเอ้ย ค่อยกะว่ามามื้อนี้ แฮ่ละมามื้อนี้แล้ว ค่อยกะว่าเทียนธูปเพิ่นไปลองนี่เนาะ เฮ็ดละมามื้อนี้เทียนทองเพิ่นไปใส่ มื้อนี้แล้วดวงดอกไม้เทียนไต้เพิ่นว่าบานแล้ว ค่อยกะว่ามื้อนี้แล้ว มีเวียกเพิ่นบานนี่เนาะ โอ้ย แค่ละมื้อนี้แล้วมีการเพิ่นไปใส่แล้วได้ ค่อยกะว่าเวกตามตี แค่ละเวกตามไปการใส่ค่อยลาบลอง เนี่ยนั่นแล้ว หาละบัดนี้แล้ว ค่อยกะว่าสาธุมามื้อนี้อันเนี้ย โอ้ย ยามเพิ่นเอิ้นพร้อมกันขาน มื้อนี้แล้วเพิ่นไปบ้านเฮากะซอย ค่อยกะว่ามาฮอดแล้ว ยามเพิ่นเอิ้นจ่อยๆ หูน้อยให้เหียงฟัง โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว สาธุ 10 ปีจังเห็นหน้า มื้อนี้แล้ว 20 ฟ้าจังเห็นกันเด้เนาะ 10 ปีจังมาเท่า เก้าฟ้าจังมาถึง คันละ 10 ปีลำ 20 ปีลำจังเห็นลงมายามมา โอ้ย คันละบัดนี้แล้วเขาคือเล่าเห็นเจ้ากันเทื่อเดียว สาธุ มาฮอดแล้วแล้วก้มหน้า มาฮอดแล้วแล้ว คันบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ แน่แล้วหาละมาแล้ว คันบ่ได้หงายตา คันอยู่เป่าได้เนอะอัญญาโอ้ย คันละบัดนี้แล้ว โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว ผมในหัวสิปูลงตั้งศาลแล้วได้ คันละมือ 10 นิ้วสิเอาขึ้นดอกใส่หัวเหลียว ผู้เข้าเข้าไปหา มื้อนี้แล้วคันก้มตาเข้าไปสู่เบิ่งดู ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั่น โอ้ย คันละบัดนี้แล้วทั้งเจ้าทานผู้อยู่นี่ก็ตามตอน หาละมาฮอดแล้วคันบ่ได้ก้มหน้าอยู่ได้ แน่แล้วหาละมาฮอดแล้วคันบ่ได้หงายตาคันอยู่เป่าได้เนอะอัญญาโอ้ย ไผก็ว่ามีมากพร้อมกันปันแล้วได้ มื้อนี้แล้วผู้ละพันกะตอนหัวดอนบ่อนเจ้าอยู่เหลว ของกินไผก็ว่าให้ถืกปาก เห็นของฝากให้ถืกใจ โอ้ย คันละมามื้อนี้คันขอเพิ่งได้แสงอัญญาโอ้ย มื้อนี้แล้วหาละมามื้อนี้ขอแผงคันขาวหนึ่งเหลว มาขอทนตารางเรา มาขอเข้าตารางหง หาละมาแล้วอัญญาเอ้ย ทางหลวงบ่ให้ขวางได้เนอะ โอ้ย มาแล้วทางสร้างบ่ให้ตันได้เนอะ อัญญาเอ้ย ทั้งเจ้าที่ผู้อยู่นั้นก็ตามทอน เนื่องแล้วทั้งเจ้าทานผู้อยู่นี่อัญญาเอ้ย ทั้งเจ้าผู้น้อยหนาเจ้าผาน้อยกว้าง พระลานหินฝ่ากองกอง ทั้งเจ้าไฮ่ทงขวา หาละมื้อนี้แล้วทั้งเจ้านาทงกว้างบอนทางนากาวานกะตามทอน ทั้งเจ้าห้วยบอนยอง หาละในมื้อนี้ทั้งเจ้าของบ่อนยังอัญญาเอ้ย ไผกะว่าเจ้าผู้อยู่ในหนองกะตามทอน แน่แล้วเจ้าของอยู่ในบุง อัญญาเอ้ย ไผกะว่ามาโหเลว คันขอเพิ่งข้าวแกง โอ้ย คันละมาโหแล้วคันขอแพงคันข้าวหนึ่งได้เด้อ มาขอที่บนบานแล้วได้ ไผกะว่ามามื้อนี้ แน่ได้แล้วมาขอฐานบ่อนอยู่แล้ว
ระวังแน่นะ
ตั้งแต่หนทางหกข่อยสินำมาทางแล้วได้ หาละแนวแล้วหาละหนทางบางข่อยสินำมากวาย ทุกกะนำมาหมุน เข็นนำสนสินำพามาหัวเร็ว ปลาขี้โอนพันสั้นสิซอยทาง มื้อนี้แล้วคันละหนักสิได้หาบแล้วได้อัญญาเอ้ย โอ้ย คันละหยาบสิได้ดึงได้เนิน แล้ว คันละมามื้อนี้ คันละมามื้อนี้ข่อยกะว่าแล้ว คำแพงเอ้ย มาซอยเจ้าลูกกาให้แล้วตาอยู่ดอก หาละมาซอยเจ้าดำนาให้แล้วโทง โอ้ย คันละเข้าคือเนื้องเฟื่องขึ้นอ่าน เข็นซาแล้วสิตาวเมือ คันละมื้อนี้แล้วข่อยกะว่าแล้ว จัดเป็นตอนฮ้อนลงเป็นบั้ง จัดเป็นวันกันขอบัดสิเอาเบิ่ง ฮอดปีมีละวัน
หวานก็ไปไตดูเนาะนั่ง
คันละแนวแล้ว 1,000 ปีมีลาเทื่อแล้วได้ 10 ปีจังมาเท่าเก่าฟ้าจังมาถึง คันละ 10 ปีลำ 20 ปีลำเห็นองค์มายามมางแล้ว เข้าขึ้นเล่าจ๋าเว้าดอกโตกันเบิ่งดู คันว่าอาราธนาเบิ่งดู คันละมื้อแล้วทั้งเจ้ามนต์ผู้กล้าเจ้ามาผู้เคย กะตามถอน มนต์หลงแต่บ่เฮา โอ้ย คันละบัดนี้แล้วมนต์เข้าแต่บ่หานเอาเบิ่งดูสาวน้อถือแพแดง หาละในมื้อนี้สาวนางแพงที่ใครเสียงกะตามถอนนั่นยาเอ้ย สี่คนเป็นเจ้าหานพร้อมกันอยู่ทางขวาเบิ่งดู คันละมื้อนี้แล้วจันสุดานวลนางให้อยู่เนาทางซ้าย อ้ายและน้องทั้งสองพร้อมพำ โอ้ย คันละบัดนี้แล้วพี่และน้องใส่ใส่ลงแม่เดียวเบิ่งดู ลงเฮือนอย่าได้เฮ็ดบาปนั้นเบิ่งดู แนวนี้แล้วอันยาเอ้ย คันละว่าลงศาลอย่าได้เฮ็ดคันบาดสาแล้ว จับหมูช้างหางหมูหมาฐานกล้าให้ตาวลง คันละมื้อนี้แล้วค่อยกะว่ามาหอแล้วลงเฮือนอย่าเสียบาทเบิ่งดู โอ้ย บัดนี้แล้วพระสร้างอย่าเสียทีแล้ว ค่อยกะว่ามามื้อนี้ขอยอมให้แดง แนวนี้แล้วหาละมามื้อนี้ขอแสงกันไหนสิวผิวให้งามคือฝ้ายเบิ่งดู หันไปมาดอกคือเก่าเบิ่งดู อ้าปากเว้าจาต้านต่อดอม หาละมาแล้วสาธุทอนอัญญาเอ้ย ทั้งหลักบ้านผู้เรื่องหลักเมืองผู้ เจ้าผู้ฟ้ามุงเมือง มื้อนี้แล้วหาละเจ้าผู้เฮืองมุงบ้านกะตามถอนอัญญาเอ้ย บ่ตีแกหน้าดำบ่แดงบ่ให้ว่าได้เด้อ บ่ได้ยับแกหน้ามือสีใส่ไผ หาละมาแล้วค่อยกะว่าสาธุยกใส่เกล้าเท้าใส่หัวแล้วได้ แนวน้ำสร้างสัตว์สูงบ่ให้ต่ำ โอ้ย มาฮอดแล้วบ่อยความนาก้มเมื่อพื้นดังหมากหอย มาฮอดแล้วสร้างต่อสร้างค่อยบ่หน หาละมาฮอดแล้วแล้ว คันละมนต์ประมนต์อย่าย่านเบิ่งดู อัญญาเอ้ย ห้องและผ้าสิต่างผ้าห่มหนาว ตั้งแต่ในมื้อนี้มาฮอดแล้วสาธุขอที่บ่อนบ้านเบิ่งดู มาฮอดแล้วขอฐานบ่อนอยู่แล้ว ค่อยกะว่าตกมาในปีนี้ แน่แล้วหาละตกมาในปีนี้มันบ่ต่างปีกายดอก โอ้ย งัวควายตายบ่กินหญ้า คันหมาตายมันบ่เห่า เต่าตายมันบ่ดิ้น สิเป็นมงต่อให้นา หาละมาแล้วค่อยกะว่าเจ้ากับข่อยจากันในมันคองเบิ่งดู เจ้ากับข่อยจาเว้าให้ของกัน คันละมื้อนี้นั่นขอเบิ่งดูอัญญาเอ้ย ค่อยกะว่าขอที่บ่อนบ้านเบิ่งดู โอ้ย มาขอฐานบ่อนอยู่ มาขอต้นตารางเราขอเก้าตารางโฮง เนี่ยแล้วคันละบันจังหนึ่งแล้วตกมาในปีนี้ค่อยกะว่าคำแพงเอ้ย หาละโศกเพิ่นเข้าข้างเฮือนเพิ่นกากอง แนวนั้นแล้วฮะละศพเพิ่นเข้าข้างเล่ากะกองกลางแล้วได้ คำแพงเอ้ย เงินคำแก้วแล้วแนวใดบ่อึดอยาก สร้างแล้วมาไหลเข้าอยู่บ่ถอย คันละบัดนี้แล้ว คันละได้สั่งมาของเพิ่นได้มาไข หาละได้สั่งใจเพิ่นมาเว้า เจ้ากับข่อยจากกันมันกะของเบิ่งดู เจ้ากับข่อยจะเว้ากะของกัน คันละบัดนี้แล้ว คันสิปลูกเฮือนน้อยแล้วได้ โอ้ย บัดนี้แล้วคันสิห้อยเฮือนแขวนได้เนอ อันยาเอ้ย ข่อยกะว่าคันสิยกขึ้นหอแล้วได้ มื้อนี้แล้วคันสิยกขึ้นนานจมผาท้ายขึ้นใส่บอน ข่อยกะว่าคันสิยกขึ้นหอยอขึ้นนาน สิจมขึ้นใส่ผาท้าย หาละในมื้อนี้คันสิยกเจ้าขึ้นหลังช้างศอกปลายแล้วได้ โอ้ย คันละยกเจ้าขึ้นหลังควายศอกคืบแล้วได้ ยกเจ้าขึ้นเทิงหอสูงไล่ลาบเทิงตาไล่สอง คันละบัดนี้แล้วยกขึ้นหนึ่งไม้ย่อหอไม้แก้ว หาละขึ้นไปแล้วให้อยู่สุมคันกินเย็นสาธุเยอ อันยาเอ้ย คันละได้สั่งมักเจ้าไข มื้อนี้แล้วขอให้ได้จังไว้ก้อยเว้า เจ้ากับข่อยจากกันในมันของเบิ่งดู เจ้ากับข่อยจะเว้าไว้ของกัน หาละพอจะแล้วแล้วอันยาเอ้ย โอ้ย เปียงปินหน้ามาจ้าให้เว้าตอม หาละบัดนี้แล้วคันละเว้าจ่อยๆ หูน้อยให้ยังฟังเอาเบิ่งดู อวยหน้าขึ้นมาหา แนวแล้วอวยตาขึ้นมาสู้ สู้กันกับบ่อนนางเบิ่งดู เจ้ากับข่อยจะเว้ากะของกัน คันละบัดนี้แล้วคันละบ้านซุมเจ้าสีเหลืองแล้วได้ โอ้ย เมืองสีเหลืองเวียงคำสีหุง ข่อยก็ว่ามันสิหุงดอกจัน แนวแล้วมันสิบานดอกไม้ไปมาคือเก่า อ้าปากว่าจาตานต่อดอม หาละพอใจแล้วแล้วลบตาปีนเบิ่งดู โอ้ย ปีนขึ้นไปของเก่าแล้ว แนวนั้นแล้ว นี่แหละความจะแข้งแล้ว ตั้งแต่บัดนี้แล้วข่อยก็ว่าลักสิเป็นลักไม้ขาวแล้วได้ โอ้ย หาเป็นหาไม้แก่แน่นดึงตึงลุ่มต้องบ่ให้ติงเอาเบิ่งดู ข่อยก็ว่าพอใจแล้ว หาละพอใจแล้วจับเอาให้งามเบิ่งดู โอ้ย ขัดจำยามให้ขึ้นยืนดังซ้ำจำเกดี แนวแล้วอันยาเอ้ย คันละบัดนี้แล้วลมสิห้อยหอยมาต้องอย่าสุติงสาธุ ลักเจ้านั้นก็ให้เป็นไม้ขาว โอ้ย คันละบัดนี้แล้วเฮาเจ้านั้นก็ให้เป็นคันไม้เกียนเนียนเป็นลุ่มต้องบ่ให้เพิง ตั้งแต่กกฟังมันไปสิเวคอยบ่ว่า มื้อนี้แล้วมาป่ามางเป็นเผิงเปียงเดียวเบิ่งดู อันยาเอ้ย ข่อยก็ว่ามือกะสามแล้วได้ แนวนั้นแล้วหาละบัดนี้แล้วยามกะแม่นตกแต่งแล้วดีเกลี้ยงผู้สู่อันสาธุ สักเล็กพ่อยาถอยเบิ่งดู โอ้ย บัดนี้แล้วสักหน่อยพ่อยาใจเบิ่งดู แล้ว เหล็กให้เป็นดวงกล้าเบิ่งดู โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว พาให้เป็นดวงคมเบิ่งดู ข้อยก็ว่ามื้อนี้แล้วดามอีหลี มื้อนี้แล้วผีแท้ๆ บ่ได้เฮ็ดปิ่นเปขนาวหน้าใส่หลัง ถ้าละฟังความข่อยแล้วสินอน ฟังความข่อยเสียมขุดข่อยยังสิได้ตามครั้ง พันปีนี้ตามครั้งผ้า ปีหน้าตามครั้งเสียม มันจังนึงแล้ว คันละฟังความผีบ่โลดน้องไว้เดือน โอ้ย คันละบัดนี้แล้ว คันละเสือคำข่อย สั่งนอนเสือบันทม โอ้ย เราก็เว้าง่ายอยู่ดี อันสิเลิก
ไปพู้นแล้ว เฮิ่นพู้น ให้ได้เลิกบัดนี้